ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องตัดหญ้า นะครับ ว่าเราจะใช้มันอย่างไร ให้อยู่กับเราแบบคงทนอยู่ได้นานไม่ต้องเข้าร้านซ่อมบ่อยๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ในเรื่องของน้ำมันนะครับ เครื่องมันจะมีเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะแล้วก็ 2 จังหวะนะครับ 2 จังหวะนี้ก็จะผสมออโต้ลูปนะครับ เราก็ต้องผสม น้ำมันตามอัตราส่วนที่ คู่มือเขากำหนดไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ1ต่อ25 ส่วนสำหรับเครื่อง 4 จังหวะนะครับ ก็จะเติม น้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งเขาก็จะกำหนด ระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือ 1,000 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงก็ตีง่ายๆ ก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ ถ่ายทิ้ง นะครับ ถ่ายทิ้งเลยอย่าไปเติมนะครับ อย่าใช้แบบ เติมให้มันเต็มเติมให้มันเต็มนะครับ ถ่ายทิ้งดีกว่านะครับ แล้วก็อย่างน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ผมก็จะมี กระบอก ตวง นะครับตวงก่อนเขย่าน้ำมันให้เข้ากันก่อนแล้วถึงจะนำมาเติม นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นกรองอากาศ นะครับกรองอากาศนี่ก็ ล้างบ่อยๆนะครับ ล้างบ่อยๆมันจะช่วยให้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ เศษขยะเศษผงเนี่ยจะได้ไม่ไปอุดตันที่คาบูนะครับ ส่วนวิธีการล้างก็ล้างด้วย น้ำสบู่ หรือว่าซันไลต์นะครับ อย่าล้างด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ เพราะว่า กรองอากาศบางชนิดบางยี่ห้อเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ถูกน้ำมันเบนซินได้มันจะ สลายนะครับ มันจะสลายไปอย่างตัวนี้เป็น เครื่องตัวนี้เป็นกรอง2ชั้นนะครับ เป็นกรอง2ชั้น จะมีฟองน้ำด้วย แล้วก็มีกรองอากาศแบบ ฟิลเตอร์ด้วยนะครับ มีกรอง2ชั้นก็กันได้ดีครับใสสะอาดเยี่ยมเลย นะครับ ต่อไปก็ การดูแล รักษาทำความสะอาดเครื่องทั่วไปก็ นะครับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด ยิ่งตัวนี้ยิ่ง ต้องเช็ดนะครับ ถ้าหากว่าไม่เช็ดเนี่ยสนิมจะขึ้นนะครับ สนิมจะกิน ส่วนพวกนี้เป็นอลูมิเนียมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ ส่วนมาถึงหัวเกียร์นะครับ บางคนเรียกหัวกะโหลก ก็จะต้อง เปลี่ยนถ่ายจระบี นะครับ ตรงเนี้ยบางคนจะไม่ค่อยถ่ายจระบี ตามปกติเนี่ย 1,000 ชั่วโมงนะครับหรือคิดง่ายๆก็คือประมาณ 3 เดือนเนาะ3 เดือนก็จะถ่าย ครับถ่าย จระบี ทุก 3 เดือนนะครับ จะดีมากมันจะช่วย ในเรื่องของความร้อนของลูกปืนที่อยู่ข้างในนะครับ ไม่งั้นหัวนี้มันจะร้อนมาก แล้วมันจะไม่ทนนะครับ แล้วก็ใบมีดนะครับ ใบมีดผมก็จะทำการตะไบ วิธีการตะไบนี่ก็คือ แทงไปด้านเดียวนะครับ แทงไปด้านเดียว แทงไปด้านเดียว ประมาณ 15-20 องศานะครับ เวลาเอียง แทงเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดตะไบด้วย นี่ครับ แปรงขนลวดนะครับ ตะไบจะได้อยู่กับเราไปนานๆด้วยนะครับ นี่เวลาที่เราจะถอดจะใส่ใบมีดเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ อันนี้เป็นคำแนะนำง่ายๆนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ หรือบางเครื่องมันก็อยู่ข้างล่างนี้ หรือบางเครื่องมันก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีสลักอย่างเครื่องตัวนี้มันจะแถมสลักมาให้ด้วย ให้เราแหย่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเวลาหมุนน็อตตัวเนี้ย มันก็จะไม่หมุนตามนะครับ บางท่านเนี่ยไม่รู้ เวลาหมุนถอดหรือว่าใส่ใบมีดเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะหมุนตามนะครับ นี่เคล็ดลับง่ายๆ แบ่งปันกันครับ ขอบคุณครับ